สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฮานะนะคะ มากับแม่ค่ะ พี่ซังไม่ออกรายการนะคะ ก็ไม่เป็นไร วันนี้พี่ฮานะจะมารีวิวแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เอออันนี้จะเป็นเจลลี่บีนะคะ แต่จะเป็นเรื่องเดียวของแฮร์รี่พอตเตอร์เรามาเก็บกันเลยนะคะ เขาก็จะมีรอยแกะให้ค่ะ
เราจะเล่นกันยังไงดีคะ
ดึงออกเลย อ่าเราไม่มีนาฬิกาให้อะค่ะ เพราะว่า
เราจะสุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะสุ่มค่ะ
ค่ะ
ยากเหมือนกันนะคุณแม่แกะให้หน่อย
อืมยากที่ไหนล่ะคะ แต่เราจะเล่นกันกี่คนคะ
สามคนค่ะ
สามคนค่ะ มีชายหนุ่มแอบอยู่ด้านหลังข้างๆ
ใช่ค่ะ
อ้าว เริ่มก่อนใครก่อนคะ
ตัง
พี่ซัง อ่า พี่ซังขอเริ่มก่อนอ้าว
อ้าวเริ่ม อ้าว
เริ่ม
เริ่ม
อืมหยิบหนึ่งหยิบตรงกล้องหยิบตรงกล้อง
อย่ามอง อย่ามองนะ
ฮะ
หยิบตรงกล้อง ไม่หยิบให้เขาดูอ่ะ
ก็หยิบ อ่ะ
นี่นะคะคือชายหนุ่มของเรา
อะไรเนี่ย
ได้อะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองรสอะไรคะ
รถอะไรคะ
พี่ซังอ่าน
รถอะไรคะ
มองไม่เห็นพี่ซังอ่านสีเหลือง
โอ๊ตมันมีไข่เน่ากับ
ขาวขาว เนี่ยแม่ว่านี้
ชีสเน่ากับคาราเมลป๊อปคอร์นเอาละ
กินเลยกินเลย
อ่า เดี๋ยวพี่ซังนะคะ
กินเลย เป็นไง
ไข่เน่า
เป็นไงคะ อ่า ตอนน้องฮานะค่ะต่อไป
เล ยชัก
นี่ถุงถุงถุง พี่ซังอ้วกไปแล้วหนึ่งคนค่ะ
เฮ้ยน่ากลัว
อ้าว ไข่เน่าเหรอ ตกลงไข่เน่าเหรอ
อืม
อ้าว ได้อะไรคะ สีลุงนี่คืออะไรคะ
เออจานเนี่ย
เนี่ยคะ อะไรคะพี่ซัง บนนี้
ถุงเท้าเน่า
เย้
ถุงเท้าเน่า
นี่คือ
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาอึ๊บ
นี่คือถุงเท้านอก
ใช่ปะถุงเท้าเน่าหรืออันนี้ก็ไม่รู้
เนี่ย
เอาเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวยัง
เคี้ยวแล้ว
ไหนอะโห เอา
อือหือ
เอาตาแม่
หือ
โอเค
อ้าว ตาแม่ได้
แหละ
อันนี้ นี่คืออะไร
เหมือนทางเลย
ว้าย
มีคาราเมลโอคอร์นกับไข่เน่า
โชคร้ายจริงๆ
คุณแม่ได้อันนี้ค่ะ น่าจะเป็นไม่คาราเมลก็ไข่เน่าเขาบอก
แอะ แอะ เฮ้ยนะคุณแม่เป็นไงบ้างคะ
อ่ะได้อะไร
อะไรไม่รู้
คายไหม
ไม่
อะไรอะคะอร่อยไหม
หวานหวานแต่ก็หวาน หวานปะของพี่ซังก็หวานใช่ปะ
หืม
แล้วพี่ซังขายทำไมอ่ะ
เหม็น
ก็ไม่เหม็น
นี่คือ
อ่ะตามพี่ซัง
เออขอให้ขอให้โชคดีนะคะ
มามามา
แหละ
ตังก็โชว์ด้วยได้อะไร
ถุงเท้าเน่านี่คือไม่อร่อยมาก
ห้ามดูใช่ไหม
ไข่เน่า ไข่เน่า ห้ามดูดิ สุ่ม เอาสีขาว
มีผ้าอ้อมเด็กกับโคโคนัท
โหพระห้อมเอกเด็กหรือโคโคนัท
ตาหนูใช่ไหม
อืม ดูพี่ทางนี้ก่อน
ผ้าอ้อมแน่เลย
เคี้ยวดิคะ
เคี้ยวแล้วเคี้ยวไปอีกทีนึง มะพร้าว
อืมโชคดี
อื ม
อืมตาน้องฮนะ
เอ้ยได้อะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่ปะเนี่ย ไม่เบอร์รี่บูก็อะไรเนี่ยคะ
ยาสีฟัน
มากี่พัน
อืม toothpaste อ่ะ อ่ะ
นี่นะคะพี่ฮานะได้นี่ค่ะ อืมอร่อยเป็นรสยาสีฟันกลิ่นมิ้นท์
โอ้โห เอาตาแม่
อืม
แย่แล้ว
ก็แล้ว
ได้สีดำดำ มันมี dog food
เอ๊ะ
กับ
ช็อกโกแลต
ไม่ช็อกโกแลตเหรอ
อืม
อืมเขาจะเป็นอาหารหมาเปล่า
ขอให้โชคดีนะคะคุณแม่ อืมอร่อยมากอืมอร่อย เป็นไง
ชิมหน่อยคืออะไร
ไม่เอา
เดี๋ยว
อาหารหมา
เฮ้ยได้เหรอคุณ โอ้ยน้ำลายกระเด็น
อืม
เอากินน้ำคุณนะ
เกิดมาต้องมากินอาหารหมาไม่ไหวเลยค่ะ
คุณแม่กินน้ำ
อืม เอาพี่ดัง อืม
ไม่ต้องหันมา
แอะ
ตอนหนูอร่อยมาก
แต่พี่ตังต้องโชว์ว่าได้อะไรค่ะ
ชอบ โชว์เลยอ่ะ
พอกับพี่ตังพี่ตังไม่ไม่พี่ตังเอาแค่นี้ พี่ตัง
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
เนี่ย อะไรอ่ะอันเนี้ย
ขี้หู
ว้าว
ว้าว
ขี้หูขี้หูไม่ใช่ขี้หูดิ ไข่เน่าเอ้ยไม่ใช่ไข่เน่า ไอ้ถุงเท้าเน่ากับอะไรไม่รู้อะผลไม้น่าจะผลไม้
เอาลองดูดิ
ใช่เหรอมันมีสีเขียวด้วยนะ
ลองกินดูดิ กินเลย
เนี่ยมันมีสองอันนี่แหละ
อืม ไปเลย
กินดูดิ
อืม
ลองกินดูจะได้รู้
เหม็นด้วย
ถุงเท้ามั้ง หนูโดนไปแล้ว
ผลไม้อร่อย
โอ้โห
โอ้
อาตานะพี่ตังได้ผลไม้ไปค่ะ
ย
แม่ได้อาหารหมาไม่ไหวเคลียร์ อ้าว
ข้าจะว่าได้รถอ้วก
ไม่พีชก็อะไรเนี่ย
อ้วก
อ้วก
อันนี้เลยนะ
เอาเลยเอาเตรียมถุง
ขอกัดกันได้ไหม
ทั้งอันเลยเด้
อะไรลูก
อ้วก
ตาคุณแม่อีกแล้วค่ะ สีเขียวนี่อะไรเนี่ย
หวานหวานเนาะ
ไม่มีบอก
เนี่ย
อันนี้อะค่ะ ไม่ไม่ไม่มะนาวก็ อะไรเนี่ยไม่รู้ อ่านไม่เห็นเลย
ไม่ออกกันอ่ะ
กินเลย
อืมกลิ่นไม่ไหวเคลียร์
กินเลยขอดมหน่อยขอดมหน่อย อื้อหือ
หืม มะนาวโชคดีมากณจุดนี้พี่สั่งแล้วค่ะ อืม ก็ยังชั่ว
โอ้ย
พี่สั่งได้อะไรคะคอยดู
ใครดู
แม่
ไม่แน่หรอก
สีเขียว
ไม่แน่หรอก
สีเขียวกินเลย
ไม่มีกลิ่นด้วยเนี่ย
ก็เมื่อกี้แม่ก็ไม่กินเมื่อกี้
ทั้งอัน กินทั้งอะไรกินทั้งอันทั้งอันเลย ไง ไง รถ รถ
ไม่รู้อะ
อ้าว ขายดิ้งไปแล้วค่ะตาน้องฮานะค่ะ
รสมันก็แย่แต่มันไม่ใช่มะนาวอะ
อืม
อืมมันมะนาว
อืม ขอให้ได้
ผมว่าต้องรสสบู่โคตรแย่
รสดีๆด้วยเถอะ
รสสบู่มันขมนี่แหละ
เล่นมาแล้วใช่
เฮ้ยอะไรอะ
ไข่เน่าแน่
อะไร อะ
ไข่เน่า
ไอ้นี้นะคะ ไม่
ไม่เจลลี่แบร์ก็ จูซี่เหรอจูซี่
ขี้หูขี้หู
จูซี่แพรกับ
ขี้หูเอาแล้วกินแล้ว
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวทั้งอันเลยทั้งอันเออ อะไร
อร่อยอีก
แพร
อร่อยดีนะ
อ่าน้องฮานะโชคดีสองอันละ ตาแม่อึ๊บ ว้ายแม่ไม่ไหวเคลียร์
รองเท้าแน่
เม็ดอะไรเนี่ย
ของนู้นของนู้นของเท้า
อืมเคี้ยวไปก็เริ่มขม
ขี้หูแน่เลยผมอ่ะ
เออถุงเท้าพี่สั่งชัดๆเอาพี่สั่งลอง
ทำไมกินเหรอ ไม่เอา
พอกัดไปมันเป็นถุงเท้าพี่สั่งเลย
ไม่กินกินกินไปกิน
ถุงเท้าที่พี่สั่งแบบใส่ไว้ในรถแม่แล้วแบบถอดออกอ่ะ
เขียว เขียวก่อน
อืม
เขียวไม่ไม่เขียว
เดี๋ยวนะให้พี่สั่งดมพี่สั่งลองดมใช่
โอ้โห น่ากินก่อนน่ากินไปทีนึง
เอ้ยไม่เอา
เขียวเลย
เป็นไง ไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆรสชาติมันไม่ได้แย่แต่กลิ่นมันไม่ไหวเคลียร์เท่านั้นเองกินได้ทั้งอัน
แต่ว่า ตาใคร
จากพี่ทังอ่ะ รสชาติมันดีเลยนะแต่กลิ่นมันเท่านั้นเองที่แบบ นะบางกล้องค่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรคะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยสวยสีสวย
สวยอ่ะ
ไม่พีชก็ บาลิอะไรสักอย่างบาอะไรมองไม่เห็น
อืมอ้วกอ้วกกับพีช
อ่ะ
เละ
อ่าพี่ทังได้สีแดงอาตานะค่ะ ต้องใช้ฟันกรามซี่ในเลยเหรอลูก ฮะพี่ดัง <laughs> กินไปเลย
ในนี้ค่ะ สีเขียวค่ะ
โอ้มะนาวเปล่าคะ
อืมพีช
อ่าพี่สังได้พีชไปพี่สังโชคดี
นี่ค่ะ
ขอดูซิมีสีอะไรมั่ง โอ้ยสารพัดละคือ
แหละ
น้องฮานะได้อะไรแวะอีกแล้วอ่ะน้องฮานะขายทิ้งทุกวัน
อะไรไม่รู้
อ่าวันนี้พอแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้อีก อ่ะน้องฮานะลาก่อนค่ะมันนานมากแล้วสิบนาที
น้องๆนะคะลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะติดตามชมคลิปน้องฮานะได้ที่ channel พี่
ฮานะค่ะ
พี่ฮานะค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย